เหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนนี้หมุดหมายของเราเนี่ยผ่านมาแล้วนะฮะยี่สิบสามปั๊บนี่เป็นไงนะรับเรื่องไว้แล้วเศรษฐุยทวีหนี้สินกับพิชิตชื่นบานเนี่ยนะเดี๋ยวก็ว่ากันต่อให้เวลา ยื่นเอกสารนะ ชี้แจงอีกสิบห้าวันนะรอหวยอีกงวดเดียวมึงไปแน่นะกับวันที่ยี่สิบห้าคือเมื่อวานนี้ไปโคราชอ๋อกะว่าแจ่มเว้ยกะว่าแจ่ม ยี่สิบห้าเนี่ยมันต้องแบบโอ้โหทักษิณมาน้ำตาไหลเล็ดป้าองป้าอึ่งหายไปไหนหมดนะฮะอีกหมุดหมายคือวันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวพูดกันหนึ่งหนึ่งสองเดี๋ยวว่ากันมันก็ต้องดูไงประเมินสถานการณ์ว่าเฮ้ยยี่สิบสามนี่แป่วไปครึ่งแล้วนะเว้ยท่าทางจะไม่รอดว่าสู่ขิดเว้ยวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยไม่ได้ยี่สิบสามแป่วไปนิดนึงยี่สิบห้าต้องอลังการปรากฏไม่อลังนะ ไม่อลังนะเพราะคนโคราชน่ะไม่ได้กินข้าวเน่าสิบปีคนโคราชไม่ได้กินอาหารหมาอาหารเม็ดงั้นไปโคราชปั๊บมาดูนี่นะฮะพี่เด้ก่อนว่าพาพี่เด้ก่อน เราค่อยๆทีละมิตินะฮะข่าวหนึ่งมิติสองมิติก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสามมิติเป็นคลิปเอาพี่เด้ก่อนพี่เด้เนี่ยเป็น ไอ เอ ไอ พี่เด้บอกว่าอย่างนี้ฮะ กลับไปรับโทษเสีย เจ้านักโทษเจ้าเล่ห์ อย่าได้เที่ยวร่อนระเริงเหลิงไปทั่วถิ่นประเทศ ไม่มีที่ใดในเมืองไทยที่วิญญาณบรรพบุรุษจะต้อนรับคนทำผิดและไม่เคยสำนึกผิดชอบซ้ำยังใช้เล่ห์เพทุบายกลโกงหลอกลวงหลีกเลี่ยงทุกทางที่จะไม่ยอมรับโทษเช่นเจ้าเออก็เป็นรูป เอ ไอ น่าจะเป็นท้าวสุรนารีนะฮะวีรสตรี โมเนี่ยกำลังถีบยอดอกคว้าดาบขึ้นมาจะฟันหัวไอ้นักโทษเด็ดขาดชายเดนนรกแล้วก็เป็นความจริงครับ การที่จะกำลังในวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาวันเสาร์ว่าโอ้โหนะโคราช ชายเดนนรกในดวงใจจะกลับมาก็ต้องปั่นปวงประชาชนบอกไงประชากรโง่เป็นอาหารอโนชะของนักการเมืองชั่วไปดูนะฮะว่าชาวโคราชที่เขาไม่ได้กินอาหารหมาไม่ได้กินข้าวเน่าสิบปีเขาต้อนรับแบบไหนฟังครับ
รักตัวเองก่อนเถอะ
เออมันต้องงี้ทักษิณจำคุกทักษิณจำคุกทักษิณจำคุกทักษิณตอแหลทักษิณตอแหลทักษิณจำคุกทักษิณจำคุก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 กดเข้าไปนี่แหนปรบมือให้เลยคุณป้าคุณอาทักษิณตอแหลทักษิณจำคุกทักษิณตอแหลทักษิณจำคุกเห็นไหมหน้า หดเหลือเท่าจิ๋มมดแล้วตอนนั้นเหลือนิดเดียวคิ้วโก่งเข้าไปเลยเออดูมันสินี่ปรากฏว่าไม่ราบไม่รื่นเหมือนเดิมนะจ๊ะขนาดโอ้โหไปโปรยอาหารเม็ดไว้ทั่วศาลากลางโปรยอาหารเม็ดไว้ทั่วลานย่าโมแต่ที่บอกไงวิญญาณวีรชนของเราเนี่ยจะต้องฟันหัวมาได้พูดมันโง่นะ